เขียนอะไรก็สมหวังด้วยทฤษฎี 369 ทฤษฎีนี้อาจจะต้องใช้จินตนาการ อารมณ์ และความรู้สึกเข้าร่วมสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าคุณเชื่อและโฟกัสมากพอก็สมหวังได้ค่ะ และสมุด manifest 369 เล่มนี้จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นแน่นอนค่ะ โดยตุ๊กแนะนำให้ทุกคนนะคะ เขียนขอบคุณในช่วงเช้า 3 ครั้งก่อน คุณเขียนได้ทุกเรื่องนะคะ ที่คุณต้องการ แต่ว่าคุณต้องเชื่อมั่นมากพอว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้น เช่นคุณอยากไปเดทกับคนที่คุณชอบ ลองเขียนขอบคุณที่คุณไปเดทกับเขาดูสิคะ อย่าลืมลงวันที่ที่เราเขียนนะคะ ต่อมาก็ให้พลิกอีกหน้าค่ะ เขียนความรู้สึกของคุณ 3 ครั้งเช่นกัน คุณอาจจะจินตนาการถึงตอนที่คุณไปเดทกับเขานะคะ อย่างเช่น เราได้กินอาหารอร่อยๆด้วยกัน และเธอก็ชมฉันด้วยว่าฉันแต่งตัวสวยดี คุณอาจจะต้องเขียนถึง 21 วัน แต่สำหรับบางคน 5 หรือ 7 วันก็สำเร็จผลนะคะ ขอแค่เราจินตนาการว่าเราจะได้รับสิ่งนั้น ใครสนใจสมุดเล่มนี้กดลงตะกร้าได้เลยนะคะ
ชาวราศีธนูนะคะชาวราศีธนูคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวตุ๊กเปิดเรื่องราวทั่วๆไปให้คุณก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูความรักกัน ตุ๊กคิดว่าตุ๊กทำ time stamp ไว้ให้แล้วนะคะ ก็ใครจะไม่อยากดูตลอดคลิปก็ได้ จะเลือกเฉพาะช่วงเวลาก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะดูทั้งคลิปก็ขอขอบคุณมากนะคะ วันนี้ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกด Super Thanks ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ใครอยากได้สมุด Manifest 369 นะคะ เพื่อที่จะดันพลังงานในสิ่งที่คุณต้องการให้มันสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้คุณโฟกัสได้มากยิ่งขึ้นก็กดลิงก์นี้ได้เลยนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยขอดูเรื่องราวทั่วๆไปของชาวราศีธนูค่ะ ใบแรกได้2ดาบค่ะ 3ถ้วย reverse อะ ไพ่ Death ค่ะ มีไพ่ Six of Wands Knight of Cups Two of Cups ว้าว 2ไม้เท้า reverse Knight of Wands The Emperor แล้วก็ Seven of Coins พูดอย่างนี้นะ ตุกว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ดี แล้วมีหลาย ๆ อย่างที่ไม่ดี อย่างแรกเลยเดือนนี้จะมีคนเก่า ๆ นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือ partner เก่า ๆ อ่ะ มาชวนคุณทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะ ถ้าใครที่มองหางานอยู่อาจจะมีแนวโน้มของการที่ได้ไปกลับไปทำงานในบริษัทเดิม ๆ บริษัทเก่า ๆ หรือกลับไปทำแบบ ธุรกิจเก่าๆธุรกิจเดิมๆอะเป็นไปได้ว่าอาจจะทำธุรกิจแบบของครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่จะต้องมีการลงทุนในเรื่องของการทำงานอย่างเช่นการไปเรียนเสริมหรือการแบบ อาจจะต้องไปทำอะไรโปรเจกต์อะไรที่ต้องมีการเดินทางอะไรแบบนี้แล้วเราต้องใช้เงินเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยบางคนมีเรื่องของการคิดอยากจะศึกษาเรียนต่อแล้วก็อาจจะเริ่มที่จะไปสมัครแล้วก็อยากจะเรียนในเทอมถัดๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดือนนี้ ชาวราศีธนูจะค้นพบบางอย่างว่าความสามารถในตัวคุณหรือทักษะ skill อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้มากพอทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานมันจะมีในการแสวงหาหรือการทำอะไรให้เราแบบดีขึ้นตุ๊กว่าไพ่ของคุณข้อดีเลยอะตุ๊กว่าคุณใฝ่ดีในสิ่งที่คุณอยากจะเรียนรู้อยากจะทำบางคนนะคะมีเรื่องที่เราแบบเหมือนมี passion กับมันนะคะอย่างเช่นบางคนเนี่ย รักการทำอาหารมากเลยแต่ว่าเป็นคนชอบทำอาหารแต่ทำไม่อร่อยอย่างเงี้ยก็พยายามแบบไปหาเรียนเพื่อที่จะให้รู้ว่าเราควรจะมีน้ำหนักมือการใส่เครื่องปรุงหรือการปรุงอาหารยังไงให้รสชาติมันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมี passion ตรงนั้นแล้วก็หลายๆคนนะมีเรื่องของการที่จะต้อง ออกไปจาก วงโคจรเดิมๆของชีวิตตัวเองอะค่ะคือเปลี่ยนแปลงตัวเองอะอย่างเช่น เลือกที่จะ ไปทำอะไรในสิ่งใหม่ๆบ้างสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะหรือแบบบางคน เคยทำอะไรกับเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดือนนี้เริ่มที่จะต้องทำอะไรเพื่อตัวเองทำอะไรคนเดียวลองกินข้าวคนเดียวดูหนังคนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยดูบ้างนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนพบว่ามันไม่ work นะคะชาวราศีธนูดูเป็นคนขี้เหงาคุณเป็นคนชอบเมาท์มอยนะคะเดือนนี้ชอบเมาท์มอยอยากเมาท์มอยอยากคุยอยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนเราอยากเป็นที่รักอยากเป็นจุดศูนย์กลางของใครหลายๆคนแต่ว่า มันไม่เด่นไม่ดังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะ ดูเป็นคนเหมือนอยากได้รับความรักนะคะดูเป็นคนอยากได้รับความรักแล้วก็ เนี่ยแหละคือข้อเสียคือการที่เรามีความรู้สึกว่าเรา need ความสัมพันธ์เรา need ความรักเรา need คนมา สรรเสริญเยินยอเนี่ยคือข้อเสียเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันควรจะได้มาแบบธรรมชาตินะคะแต่คุณจะพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้มาตุกว่าเดือนนี้ชาวราศีธนูจะมีความพยายามเรียกร้องความสนใจในหลายๆด้านนะคะบางทีแล้วการที่คุณไปเรียนหรือการที่คุณทำอะไรอะค่ะมันอาจจะหมายถึงคุณต้องการทำเพื่อพิสูจน์ ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อคนอื่นๆให้คนอื่นเห็นว่าฉันก็เก่งนะฉันก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะ คือ ตุกว่าการทำอะไรเพื่อทำให้เราดีขึ้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีหมดแหละแต่มันต้องอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เรามีความรู้สึกภูมิใจกับตัวเราเองนะคะอย่างเช่นบางคนอยากเรียนโทแต่ที่อยากเรียนเพราะอยากแบบสบประมาทป้าข้างบ้านว่าฉันก็เก่งไม่แพ้ลูกเธอเหมือนกันหรือบางคนก็แบบ เพื่ออะไรบางอย่างเนี้ยแต่จริงๆเราควรจะอยากเรียนเพราะว่าเฮ้ย มันอาจจะไปต่อยอดทำให้เราปรับฐานเงินเดือนขึ้นนะหรืออาจจะไปเจองานใหม่ที่ดีกว่าหรือเราอยากจะเพิ่ม ความรู้องค์ความรู้อะไรบางอย่างมันควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าตุ๊กจะบอกว่าข้อดีของการพัฒนาตัวเองมันมาจาก แรงผลักดันจากความอิจฉาบางอย่าง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มันมาจากตัวเราเองอาจจะดีกว่า แล้วก็เดือนนี้ระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะ มีเรื่องของการ โรคเก่าๆโรคเดิมๆอ่ะอย่างเช่น โรคความดันเบาหวานการเวียนหัวอะไรเงี้ยที่เราคุมมันอยู่อ่ะแต่มันอาจจะกลับมาแล้วก็บางคนอาจจะต้องระวังโรคไตนะคะ ให้ดื่มน้ำเยอะๆเดือนนี้ให้ดื่มน้ำเยอะๆแนะนำเป็นน้ำเปล่าน้ำสะอาดอะไรเงี้ยให้ดื่มน้ำเยอะๆดีที่สุดดื่มน้ำเยอะไม่ได้หมายถึงดื่มแบบดื่ม unlimit นะคะแต่ดื่มให้ปริมาณกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปริมาณของสุขภาพเราที่เราควรจะได้รับจริงๆไม่ใช่แบบดื่มโอเวอร์แบบโอ้ 2,500 3,000 ลิตร up อะไรอย่างเงี้ยคือบางคนอาจจะดื่มได้แค่ 2,000 นั่นก็คือ max ของคุณแล้วก็ดื่มให้มันตรงกับสุขภาพของเรานะคะจะดีมากที่สุดเพราะว่า มีปัญหาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของไตเรื่องของอะไรได้อันเนี้ยต้องระวังมากนะคะแล้วก็บางคนแบบ อาจจะมีในเรื่องของ จะพูดว่าอะไรดีหัวใจก็ได้นะแต่ตุ๊กว่าไม่ขนาดนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องของหัวใจเต้นเร็วหรือแบบไปเที่ยวที่ไหนแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนอย่างตุ๊กเคยไป ตาลีลีเจียงอะแล้วขึ้นไปภูเขามังกรหยกอะหัวใจเหมือนจะเต้นออกมานอกหน้าอกอย่างนั้นอะมันจะมีอาการแบบเอฟเฟกต์แบบนั้นเหมือนแป๊บๆที่หัวใจอะมีหน่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นอะต้องระวังคือตุ๊กว่าอย่างหนึ่งอะมันมาจาก ความดันในตัวเรานี่แหละมันทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นน่ะเดือนนี้มีอะไรบางอย่างก็ต้องฮึบไว้เนาะแล้วก็ท่องเอาไว้ว่าเฮ้ยฉันทำเพื่อตัวเราเพื่อตัวฉันเองอะไรที่ประสบความสำเร็จจากตัวฉันเองเนี่ยมันจะทำให้ฉันแบบได้ดีพยายามแบบสะกดจิตตัวเองเข้าไว้อย่าไปคิดว่าเดี๋ยวฉันจะทำให้แกเห็นนะว่าฉันก็ทำได้เหมือนกันแบบอย่าไปอิจฉาริษยา จะดีที่สุดนะคะเดือนนี้แล้วก็อีกอย่างนึงที่ต้องเตือนเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนนึงที่อาจจะสูญเสียใครบางคนที่เราสนิทสนิทอะนะคะสูญเสียอาจจะหมายถึงการแบบ เดสมอลเล่ก็ได้หรืออาจจะหมายถึงแบบ เขาเรียกว่าการแบบ ตัดเลิกคบกันไปเลิกคุยกันไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะก็ประมาณเรามาเริ่มกันที่ความรักนะคะเริ่มกันที่คนโสดเนาะขอดูคนโสดชาวราศี ธนูค่ะ โอเค ไพ่ใบแรกได้ควีนถือเหรียญ6ไม้เท้า reverse ค่ะ The Devil มีไพ่ The Sun The Tower ค่ะ 4 ดาบ 10 เหรียญ Queen ถือถ้วย Reverse The Star เพจถือถ้วยแล้วก็10ไม้เท้า แล้วก็ The Moon เดือนนี้จะมีคนเข้ามาจีบนะคะ แต่คนนี้เป็นคนที่นิ่งๆนิดหนึ่ง แต่ว่าเขาเป็นคนที่ชัดเจนมากๆในความสัมพันธ์ คือตุ๊กจะบอกว่า คนคนนี้เขาคงเก็บข้อมูลเรื่องของคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะ อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะ เพราะว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นคนเก่าๆ คนเดิมๆ หรือคนที่เราคุยอยู่ คือเก็บ ข้อมูลเราสักระยะแหละ และเดือนนี้เป็นเดือนที่เขารู้สึกมั่นใจแล้วว่า เขาจะ เลือกคุณเป็นคนสุดท้ายของชีวิต หรือเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเลือกคุณ เดี๋ยวความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเราไปดูกันต่อนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มคุยอ่ะ มันเหมือนกับว่าเขารู้แล้วตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเลือกเรานะคะ แต่ว่าเดือนนี้อย่างหนึ่งเลยอ่ะ ตุ๊กคิดว่าตัวคุณเองอะค่ะ ก็ คือเหมือนมีคนเข้ามาหลายคนอะ แล้วคนที่คุณจะเลือกอะจะต้องเป็นคนที่มั่นคงทางด้านการเงินมากๆ ถ้าใครที่ไม่ได้มั่นคงทางด้านการเงิน แต่ว่าคุณก็รู้สึกชอบเขาอะ ตุ๊กว่าเดือนนี้คุณจะมีความลังเลใจค่อนข้างสูง แล้วก็มีเรื่องของความ จะพูดยังไงดี จะว่าเราคิดไม่ดีก็ไม่ได้นะ แต่ว่าสิ่งที่เราเลือกมันเพื่อตัวเราเองอะ ตุ๊กว่าคุณจะทำให้ใครบางคนเสียใจ เพราะว่าคุณไม่เลือกเขา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณดูชอบเขามากๆ แต่คุณกลับไปเลือกคนบางคนที่เขาแบบมีฐานะที่ดีกว่า หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกแบบเปย์เราได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ มันไม่ได้เลือกคนที่เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ รักเราอะ แต่เลือกคนที่เขา เหมาะสมกับเราอะ มันเป็นอย่างนี้มากกว่านะคะ แต่ว่าไพ่คุณน่ะมาถูกทาง ตุ๊กจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนอะ คุณก็วินทุกทางเลย เพราะว่ามันเป็นไพ่ของคนที่ เหมือนในเรื่องความรักอะ มันมีความโชคดีตรงที่ว่า ถ้าใครที่เข้ามาหาเราแล้วอะ เหมือนเขาจะเป็นคนเดียวที่เห็นเราแบบเป็น เดอะสตาร์ของเขาอะค่ะ เห็นเราเป็นแบบ เป็นจุดศูนย์รวมของทุกอย่างอะ คือมองไปทางไหนก็เหมือนโฟกัสได้แต่เราอะ เหมือนฝันก็นึกถึงเรา หลับตาก็นึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะได้อย่างแท้จริง คือชาวราศีธนูเดือนนี้พลังงานหลักของคุณเป็นคนเหมือนอยากได้ความรักเนาะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ความรักจากใครสักคน แต่ว่าตุ๊กไม่รู้ว่าคนคนนี้คุณจะเลือกเขาไหม เพราะว่าพอเวลาคุณได้ความรักในช่วงเดือนนี้แล้วอ่ะ มันก็รู้สึกเหมือนความรักมันเยอะไปหมดเลยอ่ะ ฉันมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราเองอาจจะทำให้ใครบางคนจะต้องผิดหวังจากตัวเรา เพราะเราไม่ได้เลือกจาก ใจหรือความรู้สึก แต่เราเลือกจากความเหมาะสมและความถูกต้องอะนะคะ คนคนนี้ จะมีคนหลายๆคนเข้ามานะ แต่ว่าคนที่คุณจะเลือกอะ ตุ๊กบอกเลยว่าคนคนนี้ค่อนข้างนิ่ง เป็นคนที่นิ่ง เขาไม่พูดเยอะค่ะ ชอบก็คือชอบ ไม่ชอบเขาไม่เป็นไร เขาก็จะพยายามอยู่สักพักหนึ่ง เพราะว่าเขาเป็นคนที่ถ้าจะทำอะไรขอทำให้ถึงที่สุดก่อน แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไร แล้วก็เป็นคนที่ถ้าจบความสัมพันธ์ก็ สามารถจบได้เร็ว คือถ้าคุณเทเขา เขาก็สามารถเดินต่อไปได้เร็ว แต่ถ้าคุณเลือกเขา คุณก็มั่นใจได้เลยว่าอะไรที่เขาสัญญาเอาไว้อะเขาพร้อมที่จะมอบให้จริงๆ แบบ ไม่ต้องมานั่งแบบ ตอนนั้นเธอบอกเธอจะให้อันนี้ฉันน่ะ เธอบอกเธอจะดีกับฉันน่ะทำไมเธอไม่ทำอะไรเงี้ย ไม่ต้องเลย เพราะคนคนนี้เป็นอะไรที่ คุณไม่ต้องมานั่งร้องขอค่ะ มันจะได้อะไรมาในแบบที่ ตาม standard ของความรักความสัมพันธ์ที่ควรจะได้รับเลยนะคะ ไพ่ขึ้นอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ Change your focus ค่ะ เนี่ยแหละ Change your focus อะมัน reverse แสดงว่า คุณมีเป้าหมายของคุณอยู่แล้วมาสักพักหนึ่งว่าคุณจะเลือกใคร เพราะอะไรนะคะ คุณไม่ได้ จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลง คุณจะเลือก way ที่มีความสุขที่สุดสำหรับคุณ แล้วตุ๊กก็มองว่า ความสุขของคุณนะมันมาจากความมั่นคง เพราะฉะนั้นใครที่ดูมีความมั่นคงมากกว่าคุณ ไม่ว่าจะ มั่นคงทางความรักความรู้สึก มั่นคงหน้าที่การงาน มั่นคงทางด้านการเงินหรืออะไรเงี้ย คุณจะเลือกคนที่10เต็ม10อะที่มั่นคงนะคะ เนี่ยแล้วเป็นคนที่คุณมองเห็นอนาคตร่วมกันได้ แล้วก็ คุณก็ต้องมีความรักให้เขาด้วยอะคือตุ๊กมองว่า คนที่เข้ามาคุณก็รู้สึกชอบหลายๆคนอาจจะมีคนนี้ชอบมากกว่าเพราะอะเขาหน้าตาดี แต่อุ้ยแต่เขาแบบไม่มั่นคงเลยอะงานก็ดูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อุ้ยแต่คนนี้ฉันชอบน้อยกว่านะ แต่ว่าทุกอย่างเขา perfect หมดเลยอะแต่ว่าด้วยความ perfect ของเขาเนี่ยสิ่งที่เขาทำให้เราอะเราคิดว่าเราสามารถรักเขาได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ย คุณจะเลือกคนคนนั้นนะคะตอนที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ โอเคมา โอเค ใบแรกได้ King ถือไม้เท้าค่ะ โอเค โอ้ Six of Wands เนี่ยมากับชาวราศีธนูทุกใบเลยนะ ทุกสถานะเลยมั้ง โอเค ไพ่ The Fool Reverse แล้วก็ The High Priestess อุ้ย Page of Cups Reverse โอ้ย ตุกว่ากับคนที่คุณกำลังแบบ ดิวดิวอยู่แล้วรู้สึกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยอะ ตุกว่าคุณรู้สึกหนักใจนะ หนักใจกับคนคนนี้ Judgment Queen of Cups The Lover Reverse คนคนนี้เลือกคุณเพราะว่าเขาไม่มีตัวเลือกไหนแล้ว หรือเขาอาจจะเป็นคนที่บริสุทธิ์ใจจริงๆ แบบไม่คุยกับคนอื่นแล้วคุยกับคุณคนเดียวจริงๆ แล้วก็เพิ่งมั่นใจและอยาก action อะไรบางอย่างให้คุณรู้ว่าเขาก็ รักคุณนะ แล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วย แต่ตุ๊กมีความรู้สึกว่าด้วยตัวคุณเองอะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำให้มันยังไม่ได้แสดงออกถึงความรักได้มากพอ แล้วมันยังไม่ได้ทำให้คุณได้แสดงออกในสิ่งที่คุณต้องการ และเขายังไม่ได้แบบสนองคุณได้ขนาดนั้นน่ะ เมื่อกี้อยากให้คุณย้อนไปดูคนโสดนะ ตุ๊กอะมีความรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ใน stage ของการที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ชะตาชีวิตกำลังเล่นตลกกับคุณน่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะชอบคนคนนี้มากๆอะ แต่พอมาณวันนี้อะ คุณกลับรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ เหมือนถ้าเลือกคนคนนี้ จะทำให้คุณทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเลือกคนคนนี้คุณจะมีความสุขแบบนี้ไม่ได้ หรือคุณจะ คาดหวังอะไรแบบนี้ไม่ได้อะ ตุ๊กว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ ความมั่นคงอะไรบางอย่างนะ ความมั่นคงทางด้านการเงินก็เป็นไปได้ คือแค่มีความรู้สึกว่าคุณไม่อิสระเสรีที่จะต้องอยู่กับคนคนนี้ หรือบางทีแล้ว การที่ถ้าคุณได้คบกับคนคนนี้ คุณอาจจะต้องเป็นคนที่2คนที่3ของเขา หรือเป็นโลกอีกใบของเขาอะ คุณรู้สึกว่า ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้ คือก็อยากไปต่อ แต่แค่รู้สึกว่าถ้าฉันไปต่อแล้วฉันไม่ได้เป็นแบบ number one หรือเป็น the one and only อะมันไม่ได้อยากไปต่อ แต่เขาจะพยายามบอกว่าคุณคือคนที่เขารักมากที่สุดนะ เขาไม่มีช้อยไม่มีตัวเลือกนะ อะไรแบบเนี้ย แต่คุณแค่รู้สึกว่า เหมือนคุณจะไม่ใช่ number one บางทีอาจจะหมายถึงเป็นที่2ที่3อาจจะหมายถึงเขารักงานมากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือเขาแบบ ยังไม่พร้อมจะเปิดตัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ตุ๊กว่าเดือนนี้เขาพร้อมที่จะแสดงความรักที่ชัดเจนแหละ แต่มันได้อาจจะไม่ได้เป็นความรักแบบเปิดเผยสักเท่าไหร่นะคะ แต่ขอดูหน่อยสิ ขอดู action ของคนคนนี้หน่อย โอ้ตุ๊กว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากขึ้นแล้วพยายามจะทำอะไรให้มันชัดเจนเนาะ โอ้ แต่ว่า คุณสิขอโทษนะ อ๋อตุ๊กอาจจะเปิดเยอะหน่อยนะ เพราะว่าตุ๊กไม่เข้าใจ ตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่ามันกำกวมเหลือเกินอะ กับชาวราศีธนูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คือตุ๊กจะบอกว่าคนคนนี้ไม่มีอนาคตอะไรให้คุณเลยนะ คุณจะรู้เลยว่าเขาไม่ได้มีอนาคตอะไรให้ แต่อย่างเดียวนะเวลานี้คือเขาจะพูดแค่ว่าเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจ แต่ว่าคุณไม่สามารถมองเห็นอนาคตในภายภาคหน้าได้ว่าคุณจะมีความสุขแบบไหน คือไพ่อะบอกค่อนข้างจะ 80% เลยว่าบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เดี๋ยวเราก็ขอเวลาอีก 2-3 เดือนนะ ฉันจะขอเธอเป็นแฟนนะ ขอเวลาอีก 2-3 เดือนนะ ฉันจะไปเลิกกับแฟนเก่าฉันนะ ขอเวลาอีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์ ให้ฉันได้ตัดสินใจอีกสักพักนึงนะ ขอเวลาอีกหน่อยนะ ช่วงนี้ฉันยุ่งงานมากเลยนะ มี plan อยากไปเที่ยวนั่นกับนี่กับเธออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่มันการันตีได้ว่าคุณจะได้สิ่งนั้นน่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มไม่มั่นใจกับคนคนนี้แล้วอะ ไม่โอเคกับคนคนนี้แล้วอะ เอาอันนี้ดูในแบบที่ สมมุติว่าไม่มีใครเข้ามาเลยนะ แต่ว่ามันเป็นตัวคุณเองที่รู้สึกได้ว่าคุณไม่ได้โอเคแล้วอะนะคะ โอเค control คุณไม่ชอบอะไรที่คุณ control ไม่ได้แน่นอน มันเป็นสิ่งที่คุณ control ไม่ได้ความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ไม่ได้เป็นบทเรียนอะไรให้คุณ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ มันไม่ได้สอนอะไรให้คุณแบบได้เรียนรู้กับมันอะ คุณ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่มีประโยชน์สำหรับคุณอะ มันไม่ได้เป็นความรักความสุขที่มีประโยชน์กับคุณอะ ไพ่ emotional freedom ค่ะ แล้วก็ไพ่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เดี๋ยวขออีกใบนะ อันนี้มันไพ่เดี๋ยวนะ ขอดูอีกใบนะ โอเค ตุ๊กว่าคุณควบคุมสถานการณ์นี้ไม่ได้ในเดือนนี้ คุณพยายามที่จะ เหมือนบังคับตัวเองในช่วงแรกว่าจะลองอยู่กับตรงนี้ซิ ลองเชื่อเขาดูซิอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแย่ กับตัวเอง แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า เราฝืนชะตาชีวิตเราอยู่หรือเปล่า เรากำลังฝืนอะไรอยู่หรือเปล่าอ่ะ เดือนนี้ก็มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะแบบ ไม่เอาคนคนนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สุดท้ายสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ โอเค ไพ่ไปแรกที่7ถ้วยค่ะ โอ้10เหรียญ reverse The World ค่ะ 10ดาบ 10ถ้วยโห เอาจริงนะ เดือนนี้ชาวราศีธนูก็แอบใจร้ายเหมือนกันนะ ในเรื่องของความรัก ตุ๊กว่าชาวราศีธนูมีตัวเลือกเข้ามาค่ะ เอาพูดแบบไม่ว่าจะคุณจะแต่งงานแล้วหรือแค่เป็นแฟนกันหรือใดๆก็ตามนะ คุณเหมือนมีตัวเลือกเข้ามา แล้วตัวเลือกที่เข้ามาค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลือกที่โอเค โอเคมากด้วย แล้วก็ ตุ๊กจะบอกว่าคุณอาจจะ อาจจะเป็นคุณนะ ที่พยายามที่จะ ออกห่างจากความสัมพันธ์นี้ไพ่จะเป็น vice versa ก็ได้อะแต่ว่า มันมีเรื่องของเหตุและผลน่ะที่ทำให้เราต้องเป็นแบบนี้อะตุ๊กว่าก่อนหน้านี้แฟนคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงแหละไม่มั่นคงในตัวคุณเองไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ไม่มั่นคงในเรื่องของการเงินหรืออะไรก็ตาม มันทำให้คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ใช่ปีนี้เป็นปีที่คุณเปลี่ยนโฟกัสที่ตัวเองมากๆแล้วมันทำให้คุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณหรืออะไรไม่มีค่า แต่แฟนคุณเองอะตุ๊กบอกเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะพยายามทำให้มันมั่นคงแล้วก็ ตุ๊กไม่รู้นะก่อนหน้านี้เขาอาจ จะไม่มั่นคงอะไรมาก่อนหรือทำอะไรให้คุณรู้สึกมัน ไม่โอเคอะไม่แบบคนนี้เหลาะแหละจังอะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้เขารู้สึกแล้วว่าเขามั่นคงแต่ตุ๊กไม่รู้ว่ามั่นคงจริงหรือเปล่าเพราะว่า ไอ้ความมั่นคงของเขามันมาจากความรู้สึกของตัวเขาและคำพูดแต่ว่าไพ่เขายังไม่ได้เป็นคนพยายามอะไรขนาดนั้นแล้วก็ ไพ่ The Lover Reverse ด้วยมี Hang One บางคนอาจจะหมายถึงยังอยู่กับคุณอยู่เพราะว่าไม่ได้มีตัวเลือกที่ดีกว่าไม่ได้มีใครที่เขามองหาและเขารู้สึกว่าคุณคือ safe zone นั่นเลยยังไม่ไปไหน อะไรแบบเนี้ยซึ่งในอนาคตถ้ามีตัวเลือกเข้ามาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตุ๊กคิดว่ามีใครบางคนเข้ามาค่ะเข้ามาใหม่หรือบางสิ่งบางอย่างที่มากระตุ้น สมองของคุณหรือ เขาเรียกว่าอะไรเหตุและผลของคุณน่ะทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้คุณไม่ได้ happy กับมันขนาดนั้นแต่ว่าคุณไม่ได้ถึงขนาดตัดฉับนะตุ๊กว่าชาวราศีธนูจะมีความประนีประนอมความฉลาดที่จะ ขอแบบดูอีกสักระยะหนึ่งในความสัมพันธ์แล้วก็แบบจดเอาไว้ว่ามีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าอันนี้เราไม่โอเคแต่ไม่ได้แบบเหวี่ยงวีนหรืออะไรแต่เราจะพยายามแบบ ค่อยๆบอกด้วยเหตุและผลน่ะแล้วดูว่าเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า ไพ่ตัวเขาอ่ะไม่ค่อยได้ขึ้นนะแต่ตุ๊กคิดว่ามันขึ้นในลักษณะของคนที่ไม่ได้รู้ตัวเองสักเท่าไหร่ว่ากำลังจะโดนอะไรอ่ะเหมือนคนแบบกำลังจะโดนไล่ออกแต่ไม่รู้ตัวอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ไพ่ตัวเขาอ่ะเป็นไพ่ของสถานการณ์ที่ ถ้าไม่เปลี่ยนตัวเอง ก็ยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ หรือถ้าไม่เปลี่ยนตัวเองมันก็ ไม่รู้สิ ดูแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตุ๊กว่าคุณดูเหมือน จะเริ่มไม่ได้รักเขาขนาดนั้นแล้วอ่ะตุ๊กว่าคุณมีมือที่สามเข้ามานะ มีใครบางคนเข้ามามีช้อยใหม่ๆมีตัวเลือกในชีวิตใหม่ๆอาจจะหมายถึงมีตัวเลือกในเรื่องของการงานดีๆอะไรเงี้ยต้องแบบไปต่างประเทศหรืออะไรหรือแบบ รู้สึกว่าคุณ มีความมั่นคงทางชีวิตมากกว่าเขาอะเราไม่ได้อยากอยู่กับใครที่ เขาไม่ได้มี passion เหมือนเราอะเออนะคะ โอเค Rest and consider ค่ะ คุณจะหยุดเพื่อคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันดีหรือเปล่า แล้วก็ไพ่ขึ้น Find Balance ค่ะ แต่มัน reverse คุณจะหาค้นหา อะไรบางอย่างเพื่อตัวคุณเอง ตุ๊กว่าคุณจะไม่ได้ประนีประนอม ว่าอันนี้ปล่อยได้ อันนี้ปล่อยไม่ได้ แต่อย่างที่ตุ๊กบอกว่า คุณจะค่อยๆจดค่ะ ว่าอะไรบ้างที่คุณรู้สึกไม่โอเค อะไรรู้สึกจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันไม่เติบโต หรือมันดูไม่มีอนาคตอะตุ๊กคิดว่าคุณจะหาอะไรที่มันเหมาะกับคุณมากกว่านะคะ คุณไม่ได้ต้องการแบบ อะไรที่แบบหยวนๆอะเออ โอเค บางคนน่ะ คุณอยู่ใน stage ที่คุณรู้สึกว่าคุณ ดีกว่า แล้วคุณต้องการความรักที่มันสมบูรณ์น่ะ คุณไม่ได้ต้องการไปอยู่ในลักษณะของ อะไรที่มัน ในอนาคตมันดูไม่มีอนาคต เราไม่รู้ทิศทางไปอะเออ หรือแบบบางคนถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วนั่นก็หมายถึงแบบ อยู่กันไปวันๆอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ชอบอะ แต่แค่อยากรู้ว่า เอ๊เราสองคนจะทำอะไรเพื่อแบบในวัยเกษียณกันดีหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนแผนอนาคตกันอะไรอย่างเงี้ย ได้อะ คุณอยากได้อะไรแบบนั้นมากกว่าคุณตุ๊กว่านะ ด้วย เศรษฐกิจสังคมการเปลี่ยนแปลงของโลกอะ มันทำให้คุณรู้สึกโตขึ้นและตระหนักถึงความน่ากลัวของความเป็นอยู่ในอนาคตอะ มันเลยทำให้คุณจะอยากจะเลือกใครที่คุณอยู่ด้วยในอนาคต แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องมา กลัวว่าคุณจะต้องโดดเดี่ยวหรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตอะนะคะ มันจะประมาณนี้มากกว่า ก็ ขอให้ชาวราศีธนูนะคะโชคดีมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักทุกท่านเลยค่ะ